ครับก็มารีวิวนะครับผมจานนะครับจานเปลี่ยนเสียงนะครับผมหลักๆก็จะเป็นจานมังกรสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มังกรห้าสีนะครับเป็นการสั่งทำนะครับผมตัวนี้เป็นจานวัดดวงนะครับผมวัดดวงเดี๋ยวฟังเสียงนะครับ เสียงจะใสนะครับผมเวลาคนฟังแทงนะครับจะฟังง่ายนะครับตัวคำนวณเสียงนะครับผม จะจับง่ายนะครับเสียงวัดเสียงแบบว่าจานวัดดวงใสๆปิ๊งๆนะครับนะครับ ตัวเสียงทึบนะครับเปลี่ยนเสียงนะครับ จานนะครับสวยๆเสียงนะครับโทนเสียงจะเปลี่ยนไปนะครับผมทำให้การคำนวณพลาดแน่นอนนะครับ สีน้ำเงินนะครับ โทนเสียงนะครับผม มาเทียบโทนเสียงนี้กับโทนเสียงนี้นะครับ นะครับเสียงจะต่างกันนะครับผม จานที่ทำที่แต่งมาครับจะโทนทึบนะครับการลูกค้าฟังเสียงกันตัวคำนวณเสียงนะครับ นะครับเสียงจะต่างกันไปเลยนะครับผม แล้วก็มีน้ำยากันรินนะครับผม ขวด ยี่สิบมิลลิลิตร เป็นตลับนะครับ เดี๋ยวมาเทสดูนะครับผม จานนะครับ ครับรินไหลหนืดๆนะครับผมใช้ได้หมดนะครับจานแบบไหนก็ได้นะครับเขย่าขวดนะครับผม แกะซีลพลาสติกออกนะครับจะมีวิธีการใช้ไปให้นะครับผม แกะออกได้เลยนะครับผม นะครับ ก็จะเหลือแค่โลโก้กับเบอร์โทรนะครับถ้าลูกค้าแกะออกก็ได้นะครับเขย่านะครับฉีดลงหน้าจานนะครับผม หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ นะแค่สองทีนะครับผม ใช้กระดาษทิชชู่นะครับเช็ดออกจนแห้งสนิทนะครับ จนไม่มีคราบนะครับผม เช็ดวนๆๆนะครับ เช็ดสักสองรอบนะครับ ดูความสกปรกของหน้าจานนะครับผม ทีนี้ก็จะลื่นแล้วนะครับ ดูการรินนะครับ รินไหลลื่นนะครับผม เรามาเทกับจานใบนี้นะครับจานวัดดวงก็ได้นะครับผมสำหรับน้ำยากันรินนะครับใช้ได้ทุกจานนะครับผมจานที่ไม่ขัดหน้านะครับฉีดหนึ่งทีนะครับ เช็ดออกนะครับผม ฉีดแล้วก็เช็ดนะครับตลับเหมือนเป็นแอลกอฮอล์นะครับผม ช่วยพรางตานะครับ ไม่ให้ลูกค้าสงสัยนะครับผม วางลูกนะครับรินนะครับ นะฮะ ไหลลื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับน้ำยากันรินนะครับ ก็ท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับจานเปลี่ยนเสียงนะครับผมน้ำยากันรินนะครับผมขอบคุณครับ